สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ฉันก็จะมา recap ส่งท้ายซีรีส์เรื่อง High School Frenemy เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่ฉันได้ react เรื่องแรกในช่องเลยก็ว่าได้ ใจหายเหมือนกันเนาะที่แบบน้องจบไปแล้วว่าทุกคนผ่านเวลามันแบบยาวนานมากตั้งแต่เดือนตุลาคมจนตอนนี้เดือนธันวาคมแล้ว ส่วน อี พี นี้ฉันจะมา recap ตัวละครต่างๆที่อยู่ในเรื่องทั้งหมด คืออาจจะ recap ไม่ครบทุกคนเนาะขอ recap เป็นตัวหลักๆก่อนละกันคนที่มาสองสามตอนอะไรอย่างเงี้ยฉันก็อาจจะจำไม่ได้ก็อาจจะพูดไม่หมดต้องขอโทษด้วย แล้วก็ขอ mark ดอกจันไว้ว่าอันนี้คือความรู้สึกของฉันคนเดียวที่มีต่อตัวละครในเรื่อง อืมใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะว่าบางคนอาจจะรู้สึกกับตัวละครนี้หรือตัวละครนี้ไม่เหมือนกัน โอเค เรามาเริ่มกันที่ในหมวดหมู่ของโรงเรียนเนาะผู้บริหารสูงสุดเออผอรองผอพวกครูอะไรอย่างนี้ในโรงเรียนก่อนแล้วกัน คือคนแรกต้องเป็นนี่เลยยายผอปะพาดาผอของโรงเรียนสยามวิทย์ของเราผอประภาดาเนี่ยคือตั้งแต่แรกจนจบเนี่ยฉันคิดว่านางอะจบดี ตอนแรกอาจจะเป็นผอที่แบบเคร่งเคร่งประสาทประสาทหน่อย แต่ตอนจบเนี่ยกลายเป็นผอที่ดี นิสัยผอประภาดาเนี่ยจะเป็นเหมือน feel ผอที่เราเห็นได้ตามโรงเรียนเป็นผอผู้หญิงที่มีความเคร่งขรึม มีความต้องเป็นผู้นำสูงนิดหน่อยอ่า feel แม่ feel ผอแม่ประมาณนี้ ตอนแรกเนี่ยฉันความรู้สึกของฉันกับยายผอเหรอ ฉันไม่ชอบ เพราะเป็นผอที่แบบแลจู้จี้จุกจิกเกิน จะเอาแบบนักเรียนห้องสองเป็นห้องเรียนตัวอย่างให้ได้ แต่แบบแกเธอดูนักเรียนเธอก่อน นักเรียนเธอคือเกเรขนาดนั้น แล้วก็กดดันพวกครูมาอีกว่า เธอต้องทำให้นักเรียนห้องสองเป็นห้องเรียนตัวอย่างให้ได้ คือกดดันเก่งมากค่ะ คืออยากได้อย่างงู้นอยากได้อย่างนี้ ถ้าอยากได้คนนี้ไปแข่งวิชาการก็จะเอาคนนี้ให้ได้ อ่ะ แล้วก็กดดันครูมาอีกทีนึง เป็นผอที่ตอนแรกฉันดูแล้วแบบว่าเป็นผอที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ยอมฟังความคิดเห็นของคนอื่นเลยเนาะ แล้วก็เป็นแม่ที่แย่มากในตอนแรกนะที่ชอบกดดันเยเคเบิลต่างๆ แต่ต้องเข้าใจว่าเยผอคือมีลูกสองคน ลูกคนแรกคือคอตตไปแล้วเนาะ เพราะว่าด้วยความกดดันของยายผอมาอีกที แล้วพอคนแรกไปปุ๊บ เลยต้องมากดดันยายเคเบิลต่อเนาะว่าลูกจะต้องได้เกรดนี้ต้องเรียนให้เก่งต้องเป็นหัวหน้าของห้องสองเนาะ คือบางทีก็กดดันเกินจนทำให้ยายเคเบิลนะเป็นคนที่แบบว่าเก็บตัวอะไรประมาณเนี้ย ก็เป็นข้อเสียที่ส่งผลต่อลูกจริงๆ ส่วนตอนท้ายๆเรื่องเนี่ยก็อยากขอชมว่าเยตัวละครนี้มีการพัฒนาไปในทางที่ดีนะ ก็คือเป็นแม่ที่ดีขึ้นเป็นผอที่ดีขึ้นบ้างเนาะ แต่ก็ยังอยู่ในกฎในระเบียบในวินัยเหมือนเดิม อันนี้ก็ feel character เขาแหละเธออ่ะเยผอถือว่าจบดีสำหรับฉัน ผอเนี่ยตัวละครนี้ฉันให้คะแนนประมาณ ถ้าตั้งแต่แรกจนถึงจบเรื่องฉันให้คะแนนหกคะแนน แต่ feel อี พี แรกๆอะครึ่งแรกคือติดลบไปเยอะเพิ่งมาได้คะแนน อี พี หลังๆนะจ๊ะส่วนคนที่สองคือยายรองผอที่เป็นครูผู้ชายแก่ๆฉันรู้สึกไงกับตัวละครนี้หรอเป็นตัวละครที่แบบว่าดึกดำบรรพ์มาก feel ครูปกครองแก่ๆประมาณนี้ไม่รับฟังความคิดเห็นใครเลยก็คืออคติกับยายเด็กห้องสองไปแล้วก็ยังอคติอยู่อย่างนั้น feel นี้ถึงเด็กห้องสองจะทำตัวดีขึ้นขนาดไหนก็ยังแบบว่ายังคิดว่าห้องสองเป็นเด็กที่ไม่ดีอยู่อะอะ feel นี้คือฉันไม่รู้จะให้คะแนนเท่าไหร่ดีคือฉันไม่รู้ว่าฉันจะพูดอะไรกับตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ฉันเห็นแล้วแบบอารมณ์ขึ้นทุกทีฉันต้องวีนเยรองผอทุกทีรองผอเอาไปก่อนติดลบหนึ่งคะแนนเพราะว่าตอนจบเนี่ย ก็ยังนิสัยอย่างนั้นอยู่ก็ยังไม่พัฒนายังไม่เอ็นดูห้องสองของฉันอยู่ขนาดตอนจบที่ครูแจนอะมาสอนเหมือนเดิมแล้วยายผอก็บอกว่าเอ้ยครูแจนมาสอนสักทีผมไม่ได้อยากจะสอนห้องสองเอาไปติดลบหนึ่งคะแนนค่ะยายรองผอ sorry นะอันนี้คือฉันไม่ได้พูดถึงเกี่ยวกับตัวจริงของเขานะคือฉันพูดถึงตัวละครในเรื่องนะทุกคนตัวละครในเรื่องอ่ะคนที่สามคือยายครูวิมลครูประจำชั้นห้องสามยายครูวิมลเนี่ยอืม feel feel กับรองผอเลยเป็นครูประจำชั้นที่แก่ๆหน่อยแล้วก็ feel อาจารย์แม่อะ feel นี้ feel อาจารย์แม่แล้วก็ไม่ค่อยสนใจเด็กสักเท่าไหร่หรอกชอบไปแบบยุ่งเรื่องแบบเด็กห้องอื่นคุณพี่ชอบไปวุ่นกับเด็กห้องสองอยู่นั่นแหละว่าเด็กห้องสองไปอย่างงู้นอย่างนี้นะคะเด็กห้องสองมีนิสัยอย่างงู้นอย่างนี้นะคะแล้วก็นี่ค่ะเนี่ยให้ชินลาออกสิคะเนี่ยเด็กคนนี้เป็นภัยต่อโรงเรียนเรายายครูวิมลฉันจำได้นะ เนาะ แล้วประเด็นไปยุ่งกับเด็กห้องสองค่ะแต่เด็กห้องสามคือตัวเองไม่ได้ดูค่ะเด็กห้องสามเกเรกว่าเด็กห้องสองอีกค่ะยายไปค่ะไปสร้างเรื่องอะไรนักหนาก็ไม่รู้ทำร้ายผู้หญิงอีกขโมยข้อสอบอีกเด็กห้องตัวเองทั้งนั้นค่ะแล้วก็มาโทษเด็กห้องอื่นยายครูวิมล performance ให้ไปสักอุ้ยจะให้หนึ่งคะแนนก็ เยอะไปอะยายครูวิมลให้ศูนย์คะแนนค่ะส่วนคนต่อมาคือครูปกป้องเอาจริงครูปกป้องเนี่ยตอนแรก อี พี แรกที่ฉันเห็นเนี่ยฉันนึกว่ายายครูปกป้องต้องเป็นครูฝ่ายปกครองที่แบบที่แบบร้ายๆเลยอะเหมือนคือฉันจะติดภาพเรื่อง high school อะไรนะนักเรียนต้องขังอะที่ยายครูปกป้องเขาชื่อจริงเขาชื่อว่าอะไรวะที่เขาเล่นเป็นตัวร้ายๆเป็นตัวแบบคนประสาทประสาทเลยในเรื่องในในเรื่องนักเรียนต้องขังอะคือฉันก็ติดภาพนั้นมาพอฉันมาเห็นเรื่องนี้อีกฉันคิดว่าเฮ้ยหรือจะเป็นครูแนวนั้นวะแบบครูที่ร้ายๆหน่อยครูฝ่ายปกครองที่เข้มงวดจัดๆอะไรอย่างเงี้ยแต่พอดูไปคือแบบไม่ใช่เลยนางเป็นครูที่ดีคนนึงเลยนะครูเป็นครูฝ่ายปกครองที่ เด็กๆนักเรียนรักอะเป็น feel ครูปกครองที่ไม่ได้ดุมากก็ดุอะแต่คือเป็น feel ครูปกครองที่นักเรียนรักสามารถเล่นด้วยได้ประมาณนี้แล้วก็ช่วยเด็กนักเรียนห้องสองหลายเรื่องอยู่เหมือนกันนะแล้วก็ไม่ตัดสินเด็กห้องสองขนาดนั้นด้วยเยครูปกป้องเนี่ยให้คะแนนอืมครูปกป้องฉันให้ performance ไปประมาณ หกจุดห้า มากกว่ายายผอนิดนึงฉันคืออันนี้ก็ Amazing เหมือนกันฉันไม่คิดว่าครูปกป้องจะเป็นครูที่แบบเออเข้าใจนักเรียนขนาดนี้อะเนาะส่วนคนต่อมาคือครูโจก็คือพี่เลโอของเราเป็นครูพละพี่เลโอไม่ค่อยมีบทเท่าไหร่แต่ก็เป็นครูที่ดีคนหนึ่ง feel ดีเท่าครูซุงครูแจนประมาณนี้เป็นครูที่เข้าใจนักเรียนแต่เป็นครูพละ ก็อาจจะมีความ เขาเรียกว่าอะไรไม่อ่อนโยนเท่าครูซุงครูแจนนิดนึง แต่ก็เป็นครูที่ดีคือ feel ครูพละจะเป็นไงวะเป็นผู้ชายห่ำๆหน่อยอะเข้าใจปะครูโจเนี่ยก็ช่วยนักเรียนห้องสองไว้เยอะด้วยให้คะแนนเจ็ดคะแนนแล้วกันเนาะ performance ส่วนต่อมาก็คือครูซุงครูซุงเนี่ยตอนแรกเลยตอนแรกเอาจริงหรือครูคนนี้จะไม่ดีวะ feel พี่เฟยเล่นน่ะแกมันเหมือนตัวร้ายครูตัวร้ายนิดหน่อยเทาๆอ่ะแกประมาณนี้แต่พอเดินเรื่องเนื้อเรื่องเดินไปคือครูซุงกลายเป็นครูที่ดีเฉยเลยอ่ะเข้าใจนักเรียนไปช่วยนักเรียนตลอดแล้วเหมือนความหลังอะคือครูซุงเขาก็เป็นต้นเหตุและสาเหตุที่ทำให้เด็กนักเรียนทั้งสองวิทยาเขตอ่ะตีกันเนาะก็เลยเหมือนครูซุงก็จะมาแก้ไขเรื่องราวต่างๆทำให้เด็กนักเรียนมารักกันเนาะเพราะว่าต้นเหตุเกิดมาจากเยครูซุงแล้วตอน อี พี ตอนจบที่มาช่วยเด็กนักเรียนของตัวเองจากแก๊งพี่เจ๋งงานนี้คือทัดใจฉันมากเลยเว้ยคุณพี่เหมือนดูโฟคิงอะอย่ามาทำลายนักเรียนของฉันถ้ามาทำลายนักเรียนของฉันแกเจอแน่งี้อุ้ยครูซุงตอนนั้นคือเท่มากแกน่าจะเป็น อี พี ที่เท่าไหร่ อี พี ที่สิบหกเลย อี พี ตอนจบเท่จริงๆเท่มากอันเนี้ยให้คะแนนครูซุงไปเลยเก้าคะแนนส่วนคนสุดท้ายเนี่ยคือครูแจนครูแจนโอ้โหเป็นครูที่ดีมากตั้งแต่ต้นเรื่อง อี พี แรกจนถึง อี พี จบ สิบสอง สิบสาม สิบสี่เนี่ยอาจจะแบบงี่เง่าไปบ้างที่แบบคิดว่าตัวเองเป็นครูที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างแหละแต่ว่าเข้าใจนักเรียนเป็นครูที่ดีมากคือฉันนะอยากเรียนกับยายครูแจนเลยอะเข้าใจเด็กๆแบบว่าตามเด็กๆด้วยนะถ้าเด็กๆคนไหนไม่มาเรียนคือปัจจุบันนี้มันไม่ค่อยมีคนครูคนไหนตามขนาดยายครูแจนแล้วอะประมาณเนี้ย เออ performance ครูแจนอะ เอาจริงเรื่องนี้คือควรเป็นเรื่องชื่อ Good Teacher นะคะยายแจนคือครูที่ดีแบบดีมากแต่ก็ performance ของครูแจนหลอนตั้งแต่ต้นเรื่องยันจบเรื่องฉันขอให้ performance ครูแจนประมาณ เก้าจุดห้า นะเพราะว่าอีก ศูนย์จุดห้า ที่หายไปเนี่ยคือเป็นตอนที่ครูแจนเนี่ยงี่เง่า <laughs> ไม่ยอมไปสอนคิดว่าตัวเองเป็นครูที่ไม่ดี เนาะแจนไม่สามารถช่วยอะไรนักเรียนของแจนได้เลยประมาณนี้เลยโดนหักไป ศูนย์จุดห้า อยู่ครูแจน performance ที่เลิศที่สุดเนี่ยฉันขอให้ เยครูแจนแล้วกันเนาะเออฝั่งครูก็ดีอ่ะพอมาฝั่งครูแล้วเนี่ยก่อนที่จะไปถึงนักเรียนฉันขอพูดเกี่ยวกับตัวร้ายก่อนเลยแล้วกันเนาะว่าฝั่งตัวร้ายเนี่ยก็จะเป็นอ่ะฉันยกให้เป็นสามคนคือเยหนึ่งเยไปอ่ะทุกคนอาจจะจำเยไปได้เยไปเนี่ยคือเด็กนักเรียนห้องสามที่มาที่สั่งให้ยายปรางเนี่ยไปขโมยข้อสอบแกล้งยายปรางทำร้ายผู้หญิงอันนี้เก่งแต่ผู้หญิงอันนี้ก็เป็นตัวละครที่แบบว่าคือร้ายมากร้ายกว่าเยเคนอีกก็ว่าได้อันนี้ performance ของตัวร้ายเลยนะอาตัวร้ายเนี่ยให้ระดับห้าก่อนละกันยังไม่ ขนาดพี่เจ๋งคือยายจอมเนี่ยพลาดไม่ได้เลยเพราะว่าถึงจะออกมาน้อยนิดเดียวแต่ว่าเป็นน้องชายของพี่เจ๋งแล้วก็ตุยเย่ไปแล้วเนาะ performance ของยายจอมเนี่ยจะคล้ายๆกับยายเคน feel ไถตังเพื่อน feel เด็กไม่ดี feel เด็กหลังห้อง เนาะแต่ก็เหมือนโดนยายพี่เจ๋งอะกดดันมาอีกทีนางไม่ได้อยากทำหรอกยายพี่เจ๋งก็ขู่ว่าเนี่ยถ้าแกไม่ทำขนาดโรงเรียนนี้แบบว่ายังคุมไม่ได้เลยแล้วแกจะมาคุมแก๊งฉันได้ไง อ่ะยายจอมจริงก็ไม่ได้ร้ายขนาดนั้นจากที่ฉันดูนะเนาะ performance ของความร้ายของยายจอมเดี๋ยวฉันให้อาประมาณเลเวลสามก่อนยังไม่ร้ายมากเป็นแค่ลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบเป็นแค่ลูกเจี๊ยบอยู่ performance ตัวร้ายของยายพี่เจ๋งเนี่ยฉันโอ้โหฉันไม่รู้จะพูดอะไรดีคือเป็นตัวร้ายที่น่ากลัวมากคือฉันดูแล้วฉันยังกลัวเลยอะเป็นนักเลงแบบโอ้โหเล่นได้แบบเหมือนมากอะคุณพี่ เล่นได้ร้ายมากอะคือใครเห็นใครๆก็กลัวแล้วสร้างวีรกรรมอะไรไว้เยอะมากคือชอบเหลือเกินเป็นอะไรก็ไม่รู้จะแก้คงแก้แค้นแทนน้องชายไปถึงไหนเยชินยังไม่ทันทำอะไรเลยยีพี่เจ๋งก็เนี่ยจะแก้แค้นอยู่ได้ให้ทำไงก็ได้ให้เยชินเนี่ยร้องไห้ให้เยชินเสียน้ำตาเพื่อแล้วประเด็นเยเยพี่เจ๋งทำสำเร็จไปแล้วใน อี พี ที่เท่าไหร่วะฉันจำไม่ผิดที่ ที่ไปกระทืบเยเซนน่ะแล้วก็ปล่อยเยเซนไว้ที่ข้างโกดังอะ แล้วเยชินก็มาอันนั้นคือเยชินร้องไห้แล้วเยชินเสียน้ำตาแล้วก็คือจบปะเธอแค่อยากทำให้เยชินน้ำตาร่วงอาเสียใจเธอก็ทำแล้วไง แล้วยังไม่จบค่ะยังจะมาทำอีกยังจะมาหาเรื่องอีกแล้วก็พูดอีกทีว่าฉันจะทำให้เยชิน เสียน้ำตาคือตอนนั้นไงฉากนั้นไงเธอไม่ได้ดูไงถ้าเธอได้ดูอ่ะคือเยชินเสียน้ำตาไปแล้วไงก็เรื่องก็จบตอนนั้นเธอไม่อยู่ไง <laughs> เธอหนีไปไหนเล่า แล้วก็มาแก้แค้นรอบสองแล้วเรื่องยายเคนอีกลูกน้องอยากจะออกจากแก๊งให้เขาออกไปเขาไม่อยากอยู่กับเธอจ้าจะมาล้างเพื่อนะ แล้วก็มีเรื่องอีกอะไรก็ไม่รู้แล้วก็นี่ค่ะฉันจะยังจำได้ขึ้นใจนะคะเธอแทงยายชินลูกชายฉันซัมนี่บอกแล้วยายครูซุงยังแก้แค้นไม่ทันจบเลยพอเธอแทงยายชินปุ๊บยายครูซุงไงจะมาต่อย ฉันเนี่ยโอ้โหเอาเลยครูซุงเอาเลยเอาเลยตำรวจห้ามคือเอียงครูซุงยังไม่ทันแก้แค้นให้ลูกศิษย์เลย และยายพี่เจ๋งก็คือสลบแล้วก็ คือหายไปเลยคือไม่รู้ว่าจับโดนจับติดคุกไปหรือเปล่าหรือออกมาแล้วคือยายฉายยายพี่เจ๋งจบอยู่แค่นั้นคือโดนยายครูซุงต่อยจนสลบแล้วอยู่กับพื้นคือฉันยังไม่เห็นผลกรรมหรืออะไรของยายพี่เจ๋งเลยอะอันนี้คือแบบติดอยู่นิดนึงพี่เจ๋งคือจบดีไปเนาะน่าจะ feel แบบว่าให้เห็นเลยว่าพี่เจ๋งเนี่ยอยู่ในห้องขังติดคุกหรือแบบว่าอยู่ในเรือนจำอะไรประมาณนี้อ่ะมันถึงจะสะใจอันนี้ไม่รู้เลยว่ายายพี่เจ๋งไปอยู่ไหนยายพี่เจ๋งจบอยู่ที่คือนอนสลบอยู่กับพื้นเนาะแล้ว performance ของตัวร้ายของยายพี่เจ๋งเนี่ยฉันให้ไปเลยค่ะ หนึ่งพัน คะแนนคือคือตอนแรกฉันสูงสุดให้แค่เต็มสิบแต่ว่านี้ฉันให้ยายพี่เจ๋งทะลุไปเลยค่ะ หนึ่งพัน หนึ่งล้าน เนาะ performance ของตัวละครร้ายเนาะอ่ะ calm down calm down เนาะต่อมาจะเป็นฝ่ายนักเรียนหญิงมาคนแรกนักเรียนหญิงเยกริงค่ะอ่ะเยกริงเป็น feel นักเรียนหญิงที่รู้เท่าทันทุกเรื่องเผือกไปหมดแล้วก็นี่จะมีโทรศัพท์ติดตัวไว้ตลอดไว้ถ่ายคลิปต่างๆแต่ยายกิ้งก็มีประโยชน์เพราะตอนนั้นไปถ่ายติดตอนที่ยายเคนมาแกล้งยายชัดเจนได้เนาะอันนี้ก็คือช่วยได้อย่างหนึ่งก็คือ feel ถ่ายเก็บหลักฐานไว้คือใครอยากได้หลักฐานอะไรอยากได้คลิปไหนใครทะเลาะกันตรงไหนคือยายกิ้งมีหมดค่ะ Content ยายกิ้งเนี่ยโอ้ยถ้าไปลง YouTube เนี่ยได้น่าจะได้ประมาณ ล้านกว่า sub แล้ว Performance ของยายกิ้งเนี่ยคือฉันให้ไปประมาณสี่พอเพราะว่ายายกิ้งไม่ค่อยมีบทสักเท่าไหร่จะมีบททีก็คือตอนที่เพื่อนทะเลาะกันเราก็ถ่ายคลิปส่วนต่อมาเนี่ยเป็นยายตังเมตังเมเนี่ยจะอยู่ในแก๊งของยายชินใช่ไหมอ่าได้น้องอะไรนะเขาชื่ออะไรนะน้องเออเล่นคนนี้ก็คือคิวทองมากเล่นหลายเรื่องมากคือที่ฉันเรื่องที่ฉัน react ต่างๆเนี่ยคือฉันเห็นยายน้องเอิญตลอดเลยแต่ว่าในเรื่องนี้ บทยายตังเมเนี่ย ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ฉันว่าคือก็เป็นเพื่อนอยู่ในกลุ่มของเยชินแต่ว่า performance ยังไม่ได้ออกมาขนาดนั้นฉันยังไม่เห็นเลยคนที่ถ้าใครมาทำร้ายก็คือสู้ เนาะใครมาทำร้ายตัวเองหรือใครมาหาเรื่องตัวเองหรือหาเรื่องเพื่อนนี่คือยายตังเมพร้อมสู้มากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของใครยายตังเมก็คือ ฉันสามารถมีเรื่องกับคนคนนั้นได้หมดถ้ามายุ่งกับฉันแต่ถ้าไม่มีใครมายุ่งกับฉันคือฉันก็ไม่ได้อยากจะแบบยุ่งกับใครอาชีตังเมฉันว่าเป็น feel ประมาณนี้แต่ยายตังเม character สำหรับฉันหรอน่าจะเป็นผู้หญิงแบบว่าห้าวๆนิดนึงแบบเพื่อนมีเรื่องอะไรฉันสามารถ support ช่วยได้ประมาณนี้ performance ของยายตังเมฉันให้ไปห้าก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่ายายตังเมเนี่ยบทไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะในสำหรับฉันส่วนต่อมาก็เป็นคู่กันเลยละกันเป็นยายแอลลี่ยายแอลลี่เนี่ยเป็นดาราสาวเนาะ feel นี้คนสวยของโรงเรียนอ่ะยายแอลลี่เนี่ยก็หาเรื่องได้ไม่แพ้กันสามารถตบตีได้ใครมายุ่งอ่ะ feel แอลลี่จะเป็นเหมือนยายตังเมเลยคือใครมาทำร้ายฉันหรือมาทำร้ายเพื่อนฉันคือพร้อมสู้ตาย เนาะแล้วยายแอลลี่เนี่ยก็อืมยังไงยังไงกับยายอีฟอยู่แล้วก็ยายคือนางจะมีบทมากกว่ายายตังเมนิดนึงเนาะ performance ของยายแอลลี่หรออ่ะฉันให้หกคะแนนเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่อะคือผู้หญิงมันจะบทคือยายตัวละครผู้หญิงอะจะบทน้อยกว่าเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับยายผู้ชายตีกันอ่ะต่อมาเป็นยายอีฟแล้วก็ performance ของยายอีฟหรอเป็นเพื่อนที่ดีคนนึงเลยนะคือยายอีฟเป็นคนที่ไม่มีพิษมีภัยอะไรเลยเป็นพลังบวกด้วย อ่ะยายอีฟ performance อ่ะฉันให้เจ็ดส่วนต่อมาก็เป็นยายพีต้านี่ยายพีต้าฉันขอพูดนิดนึงเนาะเพราะว่าเป็นตัวละครที่แบบซับซ้อนเกิน ยายพีต้าเนี่ยตอนแรกก็จะเป็นคนที่ก็เหมือนนักเรียนทั่วไปอะแต่ว่าเป็นเด็กเก่งเด็กเรียนดีเด็กหน้าห้อง feel นี้เป็นเด็กหน้าห้องแล้วก็โดนแม่กดดันมาอีกทีนึงอ่ะสมมติได้คนที่ได้ที่หนึ่งอะแกแล้วโดนใครกดดันมาก็คือเธอเดี๋ยวเธอก็ได้ที่หนึ่งอีจาปีนี้แต่คือความกดดันคือไม่มีใครรู้ได้เลยว่าคือกว่าเขาจะได้ที่หนึ่งเนี่ยเขาต้องแบบกดดันขนาดไหน ก็เลยไปกินยาจายาของยายพี่เจ๋งแล้วหลังๆ performance คือไม่เลิศเลยไปทะเลาะกับยายอีฟอีกไม่รู้สิตัวละครนี้ไม่ฉันไม่ค่อยถูกชะตาสักเท่าไหร่แต่ก็สงสารนางนะตอนหลังๆนางก็คงโดนกดดันมาเยอะแต่ performance นางก็คือตั้งแต่ต้นเรื่องจนจบเรื่องก็คือยังไม่ค่อยอ่ะฉันให้ยายพีต้า performance สักสามพอเนาะเพราะไม่ได้ค่อยช่วยอะไรแถมสร้างปัญหาอีกไป เอายาอะไรไม่รู้มากินเนาะแล้วก็สร้างดราม่าอีกทะเลาะกับยายอีฟ คือทำฉันร้องไห้ไปหลายตอนอยู่เหมือนกันยายพีต้าก็หมดไปแล้วสำหรับตัวละครผู้หญิงในเรื่องคือตัวละครผู้หญิงจะไม่ค่อยมีบท แรงถึงเท่าตัวละครผู้ชายเนาะ ต้องบอกอย่างนี้ก็คือตัวละครผู้หญิงก็จะเป็นแบบตบตีตบตีแล้วก็มีเรื่องเพื่อนนิดหน่อยส่วนมาจากมาที่เออนักเรียนชายกันบ้างคุณพี่นักเรียนชายนี่ต้องพูดยาวพูดเยอะนิดนึงเพราะว่าบทค่อนข้างเยอะเนาะ คนแรกเนี่ยคนแรกมาคือยายเคเบิลยายเคเบิลก่อนเลยแล้วกันยายเคเบิลเนี่ยเป็นลูกผอ.เป็นเด็กที่ค่อนข้าง ไม่ยุ่งกับใครไม่สุงสิงกับใครเป็นหัวหน้าที่แบบปานีปานอมแล้วก็ อ่ะฉันว่าเป็น introvert คือตั้งแต่ต้นเรื่องคือฉันไม่เห็นยายเคเบิลนะมีเพื่อนเลยเว้ยจนกระทั่งมาใกล้ๆตอนจบคือเรื่องคือเริ่มมาสนิทกับพวกเยชินเยเซน performance ยายเคเบิลน่ะ ก็ไม่ได้ร้ายนะแกก็เป็นเด็กนักเรียนดีก็คือเด็กดีของห้องอ่ะก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องแม่อะไรอย่างงี้หน่อยเรื่องครอบครัวอืมกดดันไม่อยากเรียนแล้ว performance ของยายเคเบิลก็ไม่ได้ร้ายแรงอ่ะ performance ในเรื่องเคเบิลฉันให้ประมาณหกคะแนน เนาะคือคะแนนเนี่ยตัดสินอะไรไม่ได้หรอกคือมันก็เป็น Mood อารมณ์ตอนนั้นแล้วแต่ละคนก็ไม่เท่ากันเนาะ Performance ของยายเคเบิลคือยังไม่โดดเด่นสำหรับฉันสักเท่าไหร่ เนาะมาคนที่สองคือยายเฟิร์สยายเฟิร์สจะเป็นตัวละครที่แบบห้าวๆหน่อยอะ feel แบบน้องตัวเล็กแต่แบบว่าถ้าเพื่อนมีเรื่องก็พร้อมสู้ตายเหมือนกันก็ feel เป็นเพื่อนที่ดีคือกลุ่มนี้เป็นเพื่อนที่ดีหมดเลยวะยายเฟิร์สฉันให้ performance เธอไป หกจุดห้า แล้วกันส่วนคนต่อมาคือยายทิวยายทิวก็อะ feel ยายเฟิร์สเลยอะ performance เท่ากันฉันให้เป็น หกจุดห้า ยายทิวอ๋อฉันให้ performance เพิ่มที่จริงยายทิวฉันได้ performance น้อยกว่านี้เพราะว่าฉันไม่ค่อยเห็นบทหรืออะไร ขนาดนี้สักเท่าไหร่ยังไม่ค่อยเห็น performance มากแต่ฉันให้ตอน performance คือตอนว่ายน้ำค่ะอันนี้คือคะแนนพุ่งมาก นะคะยายทิวไปว่ายน้ำด่วนนะถ้าเธอมีฉากว่ายน้ำหลายๆฉากเนี่ยฉันอาจจะให้ performance เธอ คะแนนเยอะกว่านี้เนาะยายทิวคือมันดีต่อใจมากจะคือฉากว่ายน้ำเนาะยายทิวเนี่ยพร้อม support เพื่อนตลอดเพื่อนมีเรื่องอะไรคือพร้อมช่วยแต่ที่จริงยายทิวเนี่ยฉันหักคะแนนไปเยอะเพราะว่าไงตอนจบค่ะไม่มาช่วยยายชินกับยายเซนค่ะมีแต่ยายเฟิร์สที่มาช่วยค่ะยายทิวหายไปไหนยายหรือยายทิวไม่ตื่นหรือยายทิวไม่รับสายยายชัดเจนหรือยังไง เนาะก็เลยถูกหักคะแนนไปซะเยอะหน่อยส่วนต่อมาคือยายน็อตยายเน็ตเนี่ยฝาแฝดอะยายน็อตยายเน็ตอืม performance ตอนแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เป็นเด็กเกเรถูกหักคะแนนไปเยอะมากสำหรับฉันตอนหลังๆกลายเป็นเพื่อนที่ดีเฉยเลยเว้ยเป็นเพื่อนที่คอยอยู่ข้างๆยายเคนถึงจะแบบว่าสามคนนี้จะเป็นแบบว่า ตัวลายๆนักเรียนแบบว่าเกเรของห้องแต่คือเขารักกันจริงเว้ยแล้วเขาเป็นเพื่อนกันจริงคือยายเคนเดินทางผิดอะนางก็ไม่อยู่ support นะนางก็ออกของนางมาเลยสองคน เนาะแล้วก็ค่อยดึงเพื่อนกลับมาทีหลัง Performance ของสองคนนี้ Performance เลิศมากแล้วก็ มาบางฉากที่กลายเป็นฉากที่ทำให้ฉันขำได้อะเออเป็นตลกธรรมชาติเยเน็ตกับเยเยเน็ตกับเยน็อตน็อตเน็ตเนี่ยฉันให้คะแนนประมาณ เจ็ดจุดห้า เนาะ Performance เลิศทั้งสองคนเลยแล้วก็ไม่ร้ายมากสำหรับฉันต่อมาคือยายเคนยายเคนโดนฉันหักคะแนนไปเยอะมาก มาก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  อี พี หนึ่งถึง อี พี ที่สิบสี่ฉันหักยายเคนเป็นติดลบเลยค่ะยายเคนเพิ่งจะมาได้คะแนนตอน อี พี ที่สิบห้า สิบหกที่แบบเริ่มดีละ เออยายเคน performance หรอคือยายเคนเป็น เด็กที่แบบเพื่อนพูดเท่าไหร่ก็ไม่ฟังอะจนกว่าจะเจอกับตัวตัวเองจริงๆแต่ก็อยู่กับที่พื้นฐานครอบครัวของยายเคนด้วยแหละมันเป็นอย่างนั้นอะเออพ่อกินเหล้าติดเหล้าแม่ก็ไม่อยู่หายไปไหนก็ไม่รู้เลยได้ไปอยู่แก๊งพี่เจ๋งอันนี้ก็ หุย สะท้อนสังคมมากกับยายพีต้าด้วยนะเคสของยายพีต้าก็สะท้อนสังคมสุดๆน้อยยายเคน performance เนี่ยฉันให้ อ่ะสามคะแนน แล้วรู้ป่ะสามคะแนนนี่ถือว่าน้อยนะ ก็คือคะแนนเนี่ยสามคะแนนเนี่ยได้มาจาก อี พี ที่สิบห้า สิบหกที่นางดีแล้วเป็นเพื่อนกับเยชินเยเซนน่ารักน่ารักแล้วนะ ก่อนหน้านี้คือโดนหักไปหลายคะแนนอยู่เหมือนกัน ต่อมาคือยายชัดเจน อุ้ยชัดเจนฉันขอพูดนานหน่อยเป็นตัวละครที่ฉันชอบมากชอบที่สุดในเรื่องนี้เลย ชัดเจนคือตอนแรกอาจจะเป็นเด็กที่ไม่เหมือนเพื่อนสักเท่าไหร่ พอดีว่ามีเพื่อนดีไงเป็นเพื่อนพวกเยชินอะไรอย่างเงี้ย เยชินปกป้องเอยเป็นแบบว่าเพื่อนที่แบบทุกคนต้องคอยปกป้องและเอ็นดูอะยายชัดเจนอะคือฉันเห็นตั้งแต่ อี พี แรกตั้งแต่โผล่มาแล้วคือฉันเอ็นดูยายชัดเจนตลอด แล้ว Performance ชัดเจนคือเลิศที่สุดในที่นี้ Performance ของยายชัดเจนอะฉันให้ไปเลยพันเอาไปเลยหนึ่งล้าน แล้วไม่มีใครทำได้อย่างชัดเจนนะคะ เวลาเพื่อนมีปัญหาหรืออะไรเพื่อนตกอยู่ในอันตรายยายชัดเจนทำไง <laughs> โทรหาหรือไปวิ่งไปบอกครูซุงครูแจนค่ะ มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย หรือไปตามเพื่อนมาอีกยายชัดเจนก็เป็นคนโทรตามนี่ค่ะยายเฟิร์สให้มาช่วย โทรตามครูซุงครูแจนอีกถ้าเจชัดเจนไม่โทรตามคือเยชินเยเซนทุกคนที่อยู่ในนั้นคือเละไปแล้วถ้าไม่ได้ครูซุง แล้วยายชัดเจนนะคือขนาดกลัวนะ ก็ยังไม่ทิ้งเพื่อนพยายามจะมาช่วยเพื่อนเอาไม้มาตีไอ้พี่เจ๋งอะแกฉันรู้ว่าฉากนั้นยายชัดเจนคงกลัวมาก แต่ก็คือยังไงคือเพื่อนฉันตกอยู่ในอันตรายคือฉันต้องช่วยซีนที่ยายชัดเจนจะต้องไปต่างประเทศอะคือในใจฉันก็คิดว่าเฮ้ย ยายชัดเจนคงไม่ไปหรอกเนาะแต่คือตอนจบคือยายชัดเจนอะไปค่ะ แก คือแบบฉันก็ทำใจไม่ได้นะที่แบบยายชัดเจนต้องไปอยู่ต่างประเทศอะ คือไม่ต้องมีซีนนั้นก็ได้ให้เขาอยู่เป็นเด็กห้องสองร่วมกันอย่างเงี้ยคือดีมากดีแล้ว แต่คือติดที่ยายชัดเจนต้องไปต่างประเทศอะเนาะแต่คือการเป็นเพื่อนก็ต้องมีการจากลากันอยู่ดีอันนี้ก็แบบว่า อืม คือแสดงได้แง่หลายแง่มุมมากเป็นหนังมิตรภาพอะเนาะแล้วคือมันก็ต้องมีเพื่อนที่อยู่ด้วยกันแล้วก็มีเพื่อนที่จากกันไป Performance ที่ชัดเจนก็เนี่ยอย่างที่บอกฉันให้ไปเลยหนึ่งล้านหนึ่งพันคะแนนเป็นแบบตัวละครที่ฉันชอบมากที่สุดอ่ะเจชินเยเซนเนี่ยสองคนนี้ฉันขอพูดรวมๆกันเลยละกันให้ Performance เต็มสิบเลยนะเป็นตัวละครที่ดีมากก็เป็นตัวละครหลักอะก็ต้องให้เขาอะเนาะให้คะแนนเต็มเนาะแต่อาจจะชอบน้อยกว่าเยชัดเจนนิดนึงคือเรื่องด้านของ Performance อะคือต้องให้ชัดเจนจริงๆแต่ถ้ารักก็คือ I love หมดทุกคนชินเซนเนี่ยเป็นตัวละครที่แบบ ตั้งแต่ฉันดูตอนแรกคือฉันตกหลุมรักคู่นี้ไปเลยตั้งแต่ซีนคือฉันตกหลุมรักคู่นี้ตั้งแต่ตอนไหนนะตอนที่เขาไอเนี่ยเยที่ย้อนไปตอนม หกแล้วเยเซนมารับเยชินที่บ้านอะแล้วคือฉันก็เห็นถึงความเคมีเลยเว้ยว่าแบบสองคนนี้มันมีเคมีอะไรบางอย่างก็ช่วยกันไปก็ feel ช่วยเพื่อนอย่างเงี้ยเนาะแต่เยเซนเนี่ยก็จะหนักหน่อยเพราะว่ากว่าจะตามง้อเยชินตั้งแต่ อี พี แรกแล้วเพิ่งมา ดีกันตอน อี พี หลังๆ อี พี สิบกว่าอย่างเงี้ยเยเซนก็สู้ชีวิตอยู่เหมือนกันเยชินก็ใจแข็งเกินกว่าจะแบบว่าให้อภัยเยเซนได้ทุกคนท่องพร้อมกันนะคะอีมินาสกายนานนี้สาธุค่ะเออคือ จะได้เห็น GMM สองศูนย์สองห้า แล้วใช่ไหมปีหน้าเขาก็จะมีซีรีส์คู่กันอีกก็เป็นเรื่องอูแต่คือ ก็ไม่ได้คู่กันปะก็เขาบอกเป็นหนังมิตรภาพอีกแหละคือฉันรู้แหละว่าพี่ถาเขาคิดมาดีแล้วเขาเห็นใช่ไหมว่า ตอนนี้มีแต่คนแบบว่าจิ้นชินเซนหรือว่าสกายนานี้เขาก็คงรู้กระแสแหละว่าคงไม่อยากให้เป็นหนังมิตรภาพอะไรอย่างเงี้ยคือคนเขาเชียร์อยากให้คู่กัน แต่ GMM สองศูนย์สองห้า เรื่องอูก็เป็นมิตรภาพมาอีกคือฉันว่ายายพี่ถาก็คงคิดมาแล้วแบบให้คนดูลุ้นกับคู่นี้ไปเรื่อยๆว่าเฮ้ยเขาจะได้เล่นคู่กันไหมเขาจะได้เล่นเป็นซีรีส์วายไหมก็คือเหมือนแบบให้คนดูอดใจรอไว้ก่อนจนกระทั่งเดี๋ยวเขาเปิดถ้าเขาเปิดซีรีส์วายจริงๆอะแกกระแสคือมันก็คงจะดีมากเพราะว่าอะไรคือคนดูคาดหวังมากี่เรื่องกี่เรื่องแล้วก็ยังเป็นมิตรภาพอยู่แล้วพอเปิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งมาปุ๊บสองคนนี้เล่นซีรีส์วายคู่กันอย่างเงี้ย คือมันก็จะแบบเหมือนเป็นกระแสปุ้งขึ้นมาเลยแบบคนดูอัดอั้นตันใจอะคือเขาได้เล่นคู่กันสักทีคุยเรื่องนั้นก็อาจจะดังไปเลยก็ได้อาจจะเป็นแบบที่เขาคิดมาแล้วหรือเปล่าที่ยังเอาซีรีส์มิตรภาพอีกเรื่องนึงอยู่อ๋อฉันก็อาจจะคิดไปเองออกทะเลไปไกลมากก็ได้แต่ถ้าเป็นจริงก็ขอให้มาเร็วๆนะซีรีส์วายคือฉันอยากเห็นคู่นี้จริงๆนะก่อนที่กระแสมันจะ drop ลงเพราะว่าต้องขอพูดประเด็นนี้หน่อยคือตั้งแต่นักเรียนต้องขังอะที่มันมีกระแสของดิวกับเยเจนเย่อะ ที่แบบมันดีมากคืออยากเชียร์ให้สองคนนี้เขาเล่นเรื่องเดียวกันแต่คือ เหมือนก็แบบปล่อยกระแสมาเรื่อยๆจนกระแสมันลดลงจนเยเจนก็คือหมดสัญญาไปแล้วอะ คือตอนนั้นที่คนจิ้นมากๆแล้วถ้าแบบว่า จับกระแสตอนนั้นเลยสร้างซีรีส์เรื่องใหม่เลยให้ดิวกับเจนเย่คู่กันมันอาจจะปังก็ได้อะฉันก็เลยกลัวว่าคู่สกายนานี้ของฉันน่าจะเป็นเหมือนคู่ดิวกับเจนเย่เว้ยที่แบบกระแสมันกำลังมาแล้วกระแสมันกำลังจะมาแล้วแล้วแบบเฮ้ยมีซีรีส์มิตรภาพอีกแล้วหรออืมประมาณนี้แต่ถ้ามีซีรีส์วายออกมาก็จะดีมากดีจริงนะก็ฝากนะคะพี่ถาพิจารณาด้วยเนาะหรือแบบ เอ้ยใครคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันได้อันนี้อาจจะเป็นแค่ฉันคิดคนเดียวนะอืมฉันคิดว่ากระแสอย่างนี้อย่าปล่อยให้มันหายไปอ่ะคือแบบยิ่งปล่อยกระแสมันก็จะยิ่งแบบไปไปแล้วฉันกลัวไงคือฉันเห็นว่าเคมีคู่นี้คือมันดีมากดีจริงๆเนาะไม่อยากปล่อยให้สองคนนี้หลุดหายออกไปจากวงจรชีวิตได้เลย เนาะก็อยากให้สองคนนี้มีงานด้วยกันเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะเป็นแบบให้ความสุขทางใจกับแฟนคลับสกายนานีด้วยนะจ๊ะคุณพี่อืมแล้วก็ขอส่งท้าย High School Frenemy ด้วยเนาะเป็นซีรีส์ที่แบบต้องขึ้นหิ้งจริงๆเป็นซีรีส์ที่แบบมีหลายอารมณ์มาก feel good มากเป็นซีรีส์ที่ทำแบบว่าอ่ะฉันให้ก็ได้เป็นซีรีส์เกี่ยวกับมิตรภาพจริงๆก็ยังมีซีนให้เราได้จิ้นจิ้นบ้างไม่ใช่มิตรภาพอย่างเดียวแล้วคือทุกตัวละครมีการพัฒนาหมดทุกตัวเลยเป็นซีรีส์ที่แบบทั้งครูทั้งนักเรียนคือเป็นเรื่องเกี่ยวกับโรงเรียนได้ดีมากโอ้ขึ้นหิ้งจริงๆซีรีส์เรื่องนี้ก็ขอ Bye bye นะ High school frenemy นะ โอ้ยคิดถึงเราจะต้องคิดถึงเรื่องนี้มากแน่ๆเลย เพราะฉันจำได้เลย ทุกวันจันทร์ทุกวันอังคารคือฉันต้องตื่นมา react ซีรีส์เรื่องนี้ เพื่อที่จะทำคลิปตัดคลิป ให้แบบว่าได้ลงเร็วที่สุดเนาะเพราะว่าคือฉันก็ไม่อยากลงช้าเข้าใจปะเพราะว่ามันก็มีหลายช่องที่ทำ react เรื่องนี้เหมือนกันเนาะก็ say hi นะ High school frenemy กลับสู่ขึ้นหิ้งของ GMM เนาะแล้วเดี๋ยว โอ้ยคือฉันอยากเจอสกายนานี้ตัวจริงมากเลย คือฉันอยู่จันทบุรีอะฉันไม่ได้เจอเลย คุณพี่เราก็ไม่มีทางเจอด้วย ฉันจะทำยังไงให้ได้เจอ เดี๋ยวขอไปคิดดูก่อนเนาะอยากเจอสักครั้งในชีวิตเราสกายนานี้อะคุณพี่ ก็ see you เนาะเจอกันเรื่องหน้าเลยไม่รู้จะเรื่องไหน โอเค bye bye ตอนนี้ก็ High School Frenemy ep สิบห้า สิบหก ก็สามารถลงได้แล้วนะจ๊ะ ก็อย่าลืมติดตามฉันด้วยเนาะ bye bye see you again next time bye bye นะ High school frenemy.